สวัสดีครับนะครับเช่นเคยนะครับ ก็ จะพามาดูสมุนไพรใกล้ๆตัวครับแถวๆนี้เนี่ย นะครับนี่บ้านคนอยู่ใกล้ๆนี่ นะครับอืม อ่าจะป่าละเมาะก็ป่าละก็บอกว่าต้องเป็นป่าละเมาะละครับนะครับ โจรไม่มีครับ แต่ยุงเยอะ <laughs> ยุงเนี่ยโอ้โหสุดๆเลย นะครับ จะพามาดูนี่นะครับนะ ไทยสงนะครับ ไทยสงหรือเครือไทยสง นะครับแถบนี้ก็จะเยอะก็คือต้นข้าวพรรษาเต็มหมดเลย นะครับ ก็คือข้าวพรรษาทั้งหมดเลย นะครับ เป็นต้นเขียวนะ นะครับ แถบนี้จะไม่มี ไม่ค่อยเห็นต้นแดงนะครับ ต้นแดงที่เรียกกันว่ากระจาย นะครับ อันนี้ไทยสงครับนะครับ ใบเขาอย่างนี้ใบจะขนๆแล้วก็เวลาเด็กก็จะ มียางนะครับนะสีก็ขาวนะครับไหลเยอะมากๆอย่างเงี้ย ไทยสง นะครับ เยอะไหมโอ้เยอะครับนี่ อ่าเดี๋ยวให้ดูเยอะๆอันนี้ก็ใช่นี่นะครับนี่ไทยสง นะครับ นั่นก็ใช่ครับนี่แถวนี้ก็ใช่เลยนี่ นะครับจากนั้นแถวนี้มันก็จะเป็นวัชพืชนะครับนะครับเดี๋ยวเขาก็ มาตัดหญ้ามาตัดอะไรนะครับเขาก็มาตัดออก นะครับ สรรพคุณก็ บำรุงกำลังนะครับบำรุงกำลังบำรุงกำหนัดนะครับนะฮะ คนที่ทำงานหนักทำงานเหนื่อยนะครับ ก็เอาไปต้ม นะครับบำรุงกำลังได้นะครับแต่บำรุงกำลังก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่คน นะครับ เพราะว่ากำหนัดคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะจะบอกว่าปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังอันนี้ก็ เดี๋ยวจะหาว่าโกหกครับ นะครับ อะไรที่โกหกเนี่ยก็บอกว่า มันเป็นข้อห้ามมันเป็นข้อยกเว้นในการปฏิบัติอยู่ นะครับฉะนั้นก็บอกว่า ก็เน้นหลักๆว่า บำรุงกำลังนะครับ ส่วนกำลังก็แล้วแต่คน กำลังคนเราไม่เท่ากันเนาะนี่นะครับ เต็มนะฮะก็ ใบของเขานะครับนะครับ ข้างล่างจะเป็นขนนะครับ ข้างข้างบนเนี่ยก็จะรูปดูก็สักๆนะครับ เต็มหมดเลย นะมีแต่มีแต่ไทยสงทั้งนั้นแหละนะครับแต่นี้เขาก็เรียกไทยสงนะนะครับ แต่คนที่เอาไปทำยาเนี่ยมันยาก นะครับ ก็คือส่วนมากมันก็กลายเป็นวัชพืชที่ เขาจะต้องตัดทิ้ง เวลาที่จะเอา ไปทำยงทำยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ไปดูว่า เครือไหนที่ มันหลายปีก็คือเขาตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกนะครับ มันก็จะให้หัวที่ใหญ่นี่นะครับ ขุดไม่สุดนะครับนะครับเอาแค่นี้เอง นี่เนี่ยขุดมานี่นะครับ อันนี้หลายปีแล้วนี่ นะครับ นี่ นะครับหัวของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือนั่นที่ตรงไหนนี่ก็คือจะมี ยางนะครับหรือ เขาเรียกอะไรก็ยางนั่นแหละนะ นะครับ ใสๆนะครับเหมือนกับน้ำนมเนี่ยนะครับไหลเยิ้มออกมานะครับอันนี้ไทยสงนะครับสรรพคุณเหมือนกันกับกับพังโหม นะครับนะส่วนจะบำรุงกำหนัดอย่างรุนแรงหรือเปล่าอันนี้ก็ แล้วแต่โครงสร้างของแต่ละคนครับ นะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าบำรุงกำลังนี่ก็ ต้องบอกว่าบำรุงกำลังจริงนะครับแต่กำหนัดนี่ก็ไม่มั่นใจว่าทุกคนจะได้ผลทุกคนจะเห็นผลนะครับอ่า อ่าเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ ผู้ชายนี่นะครับ ถ้าใครที่ นะครับ ไส้เลื่อนไส้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับ ในเรื่องอย่างว่าเนี่ยมันจะอ่อนลง ถ้าไปผ่าตัดผ่าอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ ความต้องการพวกนี้มันก็จะอ่อนลง นะครับ นี่กระพังโหมนะครับ เยอะนี่ หากดูก็จะนะครับ มีน้ำไหลเยิ้มนะครับอย่างเงี้ยยางไหลเยิ้มออกมา แถบนี้นี่มีเยอะเลย นะครับไม่ใช่กระพังโหมขออภัยไทยสงนะครับ นี่นะครับ มีเยอะครับมีขึ้นอยู่ทั่วไป นะครับ สำหรับ ไทยสงนะครับทีนี้เขาก็เรียกไทยสงกัน เหมือนกัน นะครับ จากนั้นก็ลองดู นะครับนะทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนเพลียก็ ขุดไปต้มดูต้มกินดูก็คือมันก็มันก็การใช้สมุนไพรมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอันตรายนะ นะครับมันก็มีอันตรายเหมือนกันฉะนั้นก็ เอาให้พอดีพอดี นะครับอย่างหัวนี้นี่แบ่งต้มได้กี่ครั้งนี่นะครับสองหม้อสามหม้อก็ว่ากันไป นะครับอืมไม่ใช่ว่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาครั้งเดียวเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ นะครับเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยนะครับ จะแตกต่างกับเคมีก็ตรงที่สมุนไพรนี่มันจะค่อยๆฟื้นฟู นะครับ ตรงจุดที่มันบกพร่อง นะครับมันจะค่อยค่อยๆฟื้นฟู นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นยาเคมีก็คือ แบบตัดทิ้งเลยแล้วก็คือฆ่าเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ใช่นะครับฉะนั้นพวกนี้ก็คือ เวลาเรากินเข้าไปต้องใช้ระยะเวลานะครับกินเข้าไปกินเข้าไปก็ค่อยๆนะฟื้นฟูสภาพร่างกายให้เรานะครับนะฮะอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับจะไม่ทันอกทันใจเหมือนกับ เคมีนะครับเท่าไหร่ นะครับ แต่สรรพคุณเนี่ยนะฮะบำรุงกำลังเนี่ยนะครับเห็นผลได้ผลจริงนะครับนะครับ ส่วนบำรุงกำหนัดก็ ว่ากันไปแล้วแต่นะครับนะฮะแล้วแต่บุคคล นะครับ เขาบอกว่าปึ้งปึ้งปังปังนะครับขึ้นอะไรต่างๆอันนั้นก็แล้วแต่พื้นฐาน ร่างกายของคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็ ผมจะพูดให้มันเป็นกลางๆนะครับก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นเน้นในเรื่องเดียวอย่างนั้น นะครับก็คือ ถ้าเอาไปทำบางคนเนี่ยนะครับเอาไปต้มดูเอ๊ะไม่เห็นปึงไม่เห็นปังเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโกหกนะครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่โครงสร้างของร่างกายของคนเรา นะครับแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะครับฉะนั้นก็เอาหลักๆก็คือบำรุงกำลังไว้ก่อนนะครับ ครับส่วนกำหนัดก็ ว่ากันไป นะครับ